เลี้ยงหม,ม,มูใช่ป่ะเหารจังเลี้ยงหมูเรียกหมูวใชายอะคือ็ว่าช่างเห็ดเอ่อหมูป่าว่าทางหมูป่าป่แต่ว่ายันว่ามีพันหมูปอกหมูปานะ่าใช่ดอกเนาะบุคคลมีเนาะเออเออถึงมื้อนี้เติมก็ไม่เติมอื่นเนอะย,ยันว่าอันใต้ตะคมเห็ดไรใช่ดอกเน้ได้ได้ได้ทีมงานสร้างอยังนี่ส้ทีมงานสังงนส่งพงโอ้แต่ได้เรื่องลนะงบนีม่มีมีพอบ่ได้บ่ มังคู <rôle> <Warner of the language> ่อย่างเลยจะได้เฮือนใหม่ยังบูฮู่อย่างเลยโยบ่จักบ่อยจักงังนเหรออ่าต้องถามไม่ยาวแล้วเล่นนี่เนาะการถามเรื่องไปกีดยางฮู้อยู่ฮะการถามเรื่องไปกีดยางชิฮู้อยู่โดยถามเรื่องไปกีดยางฮู้โยถามเรื่องเฮือนนี่บูฮู่เลย โอเคน้พี่น้องเนาะเปิดภาพขึ้นมากกอยูอ่นาบ้านนาเฮือนของน้องเอสเพิ่นมือหนิน้อพี่น้องเนงาะทุกมาบาดนี่รถแปกหูแปกตาพี่น้องเลยเนาะมีบ้านปุุกขึ้นไม้สองหลังบาดนี่แมนของไฟบาดนี่เอาสบายดีเด้อ โอ้จังได้เฮ็ดเรียกนักได้ละบ่ตั้เข่าพัดเข่าได้ละบ่บาดทไงเอออันนี่เฮ็ดยังอันนี้หัาหัมบ่โอ้ใช่อะไน้องเอ็ดเพิ่นไปใช่อะไรไปกีดยางเออไปเรียกแหละเออพอแล้วกับเพื่อนไผ่กับเพื่อนไผ่ี่ฮะเพื่อนผัวปูหลังนึงเพื่อนเจ้าหลังนึงหลังใดเพื่อนเจ้าหลังนั้นตัวนี้เพื่อนผัวปูห่วย ชมเพื่อนป็นปูเยนะัเนาะหลังไงนะ้อ <c oughs> ใช้ลูกนอนบ่นอนเออเออเอาเอาสโนานะตามสบายตามสบายพี่น้องเลยอ่าทุกนาะเฮือนน้องเอ็ดกับเฮือนปูว่าสันก็คือเฮือนชุ่มเพื่อนนั่นแหละพี่น้องเลยเนะนะาะอ่ะจังใดก็ขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแมนะ่พี่น้องเอฟซีกันเะบอร์สุขสุขคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะบอกว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝัง่งไทยหรือว่าทาง ต่างประเทศนําพี่น้องเลยกยินดีต้อนรับเนาะเขาสู่ซองของบ่าวตาบ้านเฮาคือเกา่าพี่น้องเลยตอ,อนนี้เนาะกาอยู่เซโปนเป็นที่เรียบร้อยแลย้วเนาะอยู่เพื่อนน้องเอสบริษัททางน้องเอสกลับไปกีดยากเนาะตรามเคยเพื่อนนั่นแหละพี่น้องเลยทางเขาไอช่างเพื่อนกับเฮ็ดห้องน้ำเด้อสบายดีเด้อเด้ออ้าโถอะจีเ <c ười> มาให้นไม่เลี้ยงหรอวะมึงนี่ เนาะคำนะไดนีนี่นนโอ้เฮชายท่นนี่แบบแบบมันมันเป็นเฮน้ำพูดรดเนาะอ่าออ่าระวางหินลูกลังเหมือนนก็เห,หินตัวนี้ตัวแดกขักชาเจ้าผู้เป็นชาตัวตนี้ขัดก,กวัวเป็นบะตัวนี้มันจับกวัวเนาะนโอตัวนี้มันจับดีกวัวอืออืออันนี้ห้องน้ำาอื่น สองหน้าสองสองนะครับโอ้ไม่ยั้งนะนะกระถ่อมชุ่มเจ้าบ่ฮะโอ้มานอนนู่นนี่เลยเอาชุ่มเจ้าบริเวณโคนบ้านนี่พ่อจ้ะชุ่มเจ้ามาจะใช่บ้านละลวงโอ้มาจะบ้านละลวงพูมาไก่อยู่ฉันเนาะอ่าได้เติมแล้วบ่วันนี้ได้เติมแล้วบ่เติมแล้วว้าสี่ร้อยเลยบ่เนาะเติมลายเลยสี่ร้อย บบ่ชิจะรับอยู่บ่ใช้แลงนี่ได้แต่โค้งเพชรเราอ่ะเนาะเออเอาเอาเนาะแต่ว่าผมบอกว่าโบแมนทั้งเอ็มร้อยโบแมนทั้งสติงฉันเอาเป็นมิตามินซีเอาเนาะเอาเป็นมิตามินออกก็ได้มหอ่าก็เล่ากับเขาอ้ายเพื่อนไปใส่เบิญล่ะเขาอ้ายเพื่อนนะเขาอ้ายเสียงอ้ายบุญอ้ายเงาฉั่งน้ำเละขึ้นเหนือบ่ขึ้นทั้งเหนืออีก เออกำคำแล้วพูดลงมาเนาะอเออพอดีแล้วเนาะนัดกันกับอาจารย์เล้ายู่นี่พี่น้องเลยอ่าเพราะว่ามีเบียกให้เพิ่นเฮ็ดให้เนาะอ่าถูกอ่าลังลังนี่เท่าไรนี่ไอ้ท่าสร้างสิมหาล้านหลังนั่นนี่ฮะโอหลังอะไรสิมหาล้านแบบไล่ใช่กันเนาะถึงชิแม่นไข่เป็ดไข่ไก่อยู่แต่ไล่ใช่กันอืมเข้ากันเลยเข้ากันเลยวะนี่ อ้าวเมนบอกโอ้ต่างตเธอสาชื่อพ่อช่โอ้บอกตาว่าตัวนั้นได้หลังหลังน้อยโอ้ต่างตเธอสาชื่อแต่ครับครับตัวนี้ยังบุหรี่ออกมาชื่อเนาะนั่นยังบุหรี่โอ้พี่น้องเนาะเอาขอโทษขออภัยน้ำลายไพี่น้องเลยโอ้ยซ้ำกันเพื้นว่าช่างช่างมีจฉกกว่าช่างนี่ C โอ้เนาะ ติมไปาล้วเราอ่ะ M ก M100 กันเราอ่ะ4 500เลยมื้อนี้เราอุ้โดโอืเติมลายแท้400 500เบิ่งๆๆซังนอีหยังสบตา ให้น้องเอสเพื่นขวดนึงพี่น้องเนาะเป็นเป็นวิตามินเนาะอันนี้เอาไว้ให้น้องเอสเพิ่นเด้อมาเพิ่นกีดยางมาเพื่อื่นเนาะตั้งไว้นี่ละพี่น้องห่อนี่ชุมเจ้าตัมเอาลาว่าน้องเนี่ยโอ้ตัมเอาแล้วครับมะฮอดเน่าบาดนี่เออเรียกหมูใช่วบ้านเจ้าเรียกหมูอยู่ใช้แหละคือก็ช่างเห็ด เออหมูป่าวะทางนี้ห hm. มูป <out> ่าบ่ถ้าว่ายันว่ามีพันหมูพวกหมูป่าซีดอกเนาะบ่พอมีเนาะเออได้ลูกแล้เออซีโตอยันว่าได้ลูกใหม่ๆก็ตําเข้าตําน้ําเนาะอ่เพิ่นว่าจังกลูกตบ่เข้าอู่ได้เนาะ เพราะว่าคนไดลูกไม่ชนหลายมุนลูกนั่นเขาอูเพราะว่าอู่นลูกเอาไปขี้แลวเนาะอ่าโดยนล้วอีกแล้วลูกเอาไปขี่แล้วอาวย่่่่่่่่่่่่เออ่่่อ่่่่่่่่่่่่่่่า่่่่า่ั่่่่า่่่่่่่่่่่่่่่่่ั่้่่่่่่่่่่่่า่น้อ่่ เดาหน้าตัวน,วนี้ตัวนี้น่าจะเป็นหน้าสิบหน้าสิบสองเนาะอันนั้นน่าจะเป็นหน้าสิบหา้าเดาไปซื้อได้พี่น้องเนาะงามงามพี่น้องเลยท่อมสร้างก็เนาะท่อมสร้างกระท่อมสร้าง อ่ะไถึงมัอนี่เติมก็ไปเติมอื่นเด้อะยันว่าอันไปไปคบเห็ดได้อีกสิโรโน้ได้ได้ได้ทีมงานสร้างยังนี่สทางพงทีมงานสทางพงโอ้ถูกทีมงานมันมันต้องมีชื่อเด้ถูกทางเนาะป้าจะว่ามืออื่นชิได้ชิได้จืมเลยจากเบิ้งคักเลยนี่โย่คัดถวเทียดถวดเทียดโย่ โอ้นี่พ่อผ่นพ่าว่าหมูพูดในลูกแล้วพ่ดนะโอ้นาะโอ้นอนลูกคลอยู่นี่น้องเว้ยตัวน้อยนี่ได้เละเจ้ามานอนอยู่นี่เห็นได้จากมืออะยรทองทิองทิหละโอ้ไมมานอนไก่บอนกับวันฟันดียังบ่อ่างทำเลยฮะจะฝันยังเงี้ยลายเลบ่ลาย แั้วมาไล่ทิศเลยเนาะเออว่าละอกฟันแล้วก็ได้เลยเดี๋ยวมาได้ยดินมายดินมาบม่ได้คอยฟันเลยเดินบม่ได้คอยนอนอใต้ไปโคมเห็ดโอ้ยอคนเดอ้อพี่น้องเดอ้อเนาะสำเร็จเปิดยาวสำเร็จมื้อนี้แน่นอนอ่าสาม แล้วแล้วแล้วนี้นะจังไดก็แล้วแจ้งแจ้งแจ้งบ่แจ้งมับคือว่านี่กันล้วโมแล้วบ่เล้วบ่ยาโอ้เอนอ่าน้องแพรเพื่อนกับเพรตื่อล้เนาะอ่าเถื่อีตังเืนใหม่เลยบ่เนาะเ่ mấy kho búa bớt khốt rồi tý bỏ, để bào luôn đó. là nà chín song đưa chim hải bồ. chim hải chín. Oh nà chín hải nà chín nó. này là cốp tám, sáu. Oh, anh rùi comment. ควกคนเนาทำกันอืออืออ้าดีใจดําเพิเนาะพป่น้องเนาะเบิร์ดได้พรมพร้อมกันเลยว่าจุ่มเพิ่นก็ออกครอบออกครัวเลยเนาะอ่าออกเคลี่ยนตางมาสั่นเบิดอีกเดือนนี้ชิเลี่ยวอยู่บ้างดิเนาะว่าเนาะโยมันสองหลังกค่ลังเดียวนี้ อีกบดนดอกใส่ผาใช่ยังมุ่งหลังกับสำเร็จแล้วเนาะแต่ว่าันนี้มันสองหลังพี่น้องเว้ยกายอยากอยากซาซาเนี่ยได้ยังกินมื้อนี่ยบ่โอ้บดละบ่เนาะท้องห้องเลยเออสุราบ ออหย,ยอกดอกพี่น้องเลยสิลามาสุกมาสุกินเนะาะแล้วก็อาจารย์เพี่นว่ายังอย,อยู่เพื่อนน้องไซไะสั่นตอนนี้เนาะถ่ายอยู่เพื่อ,อนน้องเอีสันละดนะเด้อไปสั่นอ่ะพอดีแล้วพี่น้องเข้ามาในกะทายอ่าคลิปเนาะนนกัระโปรงพี่น้องอนะีจีโดนไระซมน้ำกันตะกอนทางเขาให้คนได้กำลังอ่าสาบเนาะครับนี่องน้ำถวดถวดดูพี่น้องเลยอ้าว น้องเอ็ดเพิ่นพูกน้องพี่น้องเนาะใส่น้ำอยู่ห้องอยู่ยังพูอ่ามันกาะลำบากแน่แล้วก็ขออนุญาตนำเวลาปวดหนักปวดเบากระเลนเขาแต่ดอนปลาเทินนี่น้องพี่น้องเนาะแลนเขาแต่ดอนปลาเทินจุ่จ้อนี่โหลดเยอเนาะจักภัยเป็นภัยปัะช่างเพิ่นเด้่ยช่ปวดหนักมากแห้งแลนไปใช้บาดนี่แล้วเปลาแล้วปากันโอ้เนาะ ของนำรวมของนำรวมอืมบ้าน่ะน้องแฟนคนแรกเหรอพ่อถึงน้องแฟนเพิ่นเนาะโอ้อืมๆๆม,ม,มแล้วแล้วไ่ใช่เพิ่นถเถอะเพิ่นปับป๊บบ่เลยทั้งน่ะอ่าโทษเนาะหักเอริบ้านนี่พี่น้องเ,เ,เอ,ถถอ้ยแป็เลิศเถิด Ừ. nó địa chị à nhàng nhàng à bơm con đi người hiện ừ. nay à, xong bò nhau nó tầm à, tôn mạng làm nhay à, à เออหมากดำยายตัวน oh wow. oh okay. oh ี้ยังอยู่น้อล้วัยน้ออ้อยแล้าภูมุนอยู่พี่เฮือนน้องแพนอยู่ไสนเนาเฮือนน้องแพนนี่ฮะพ่นย้ายบ่นไม้หรือพ่นไหนเดี๋ยวพ่นย้ายดยสวัสดีน้องแพนอยู่อยู่บ่อยู่อยู่น้ออะไร ไปลอ้าวสารเป็นแทบบาทนี่โอ้โธเนาะจำบ่มาจักเดือนนึงนี่แกบ่จืปออยูแก้วมีเฮือนขึ้นอยู่นี่เอชสิตั้งอยู่นี่บ่น้องบันอืมพูนเนาะเอื้อยเพิ่นโดยสบายดีอ่าอาสิว่าไทยจะหันลงมานี่ ใช่แต่ต้นหมากลำไยตัวไหนออกตัวนั้นบ่ยังเดือดได้ต่อบ่โอ้เช็ดหมากชุมโอบ่ดใช่ใช่หมากมันอ่ะบนยังจังหน่วยบ่นี่มีแต่ต้นโอ้ยเนาะเดี๋ยวว่ามีหมากชุกหมากแห้งมันอ๋อต้นกล้วยก็ไปหมดแล้วนี่ได้ที่ได้กินโอ้เช็ดขึอนบ่มาแล้ว เพิ่นบม่มีหมูเพิ่นบ่มีหมูนอนมานอนนน้องก็ได้โอ้นอนเนาะไพราะจปจักเนาะอ่าเ <c oughs> พิน่นย่านบ่มีหมูนอนตัแต่มานอนน้องก็ได้เนาะโอ้อ่าเพิ่นเว้าว่านั้นบาวตาว่าสิชวนน้องเพิ่นมาได้อ่าเว้าวอยู่นะอยากมาอยู่อ่าเห็นอยากเห็นภูแ <c oughs> ถวนั้นบ่มีภูเนาะอยากเห็นภูเห็นหยังฮะชื่อน้องแววตา แต่ว um, no, ่า no, ช yeah, so ื่อเอ็นเดือดกันแม่นแจ็บเบลตาอะไรเออเบลตาชื่อช่องยูทูปเพิ่นเนาะเบิ้งเบิ้งเนาะเบิ้นเนาะาชิเห็นอยู่ดอกคลิปเนาะเบิ้งอ่าเดี๋ยวชิเอาชื่อช่องเพิ่นในเบิ้งดูเห็นอยู่เห็นเห็นบ้ดงเออโอเคคนนั้นแหละคนนั้นแหละเออวันนี้ชวนคนมาอยู่น่าส่วนคนเด้อเอเพราะว่าไอ้พ่อหน่าแจ๊กพวอบอกว่าอะไรได้ไหมมีคนมาดึงห่องนะ แต่ว่าหมู่โน้ตรกันแถบบุรีนินก็ดึงตักตัประมาณสามสี่คนได้เสียงได้จากแมน่นียนังเนาะเอออะไรกันเออชาอคิงคัมกับบัวมาเนาะ,นะอา่าทางอา่าหมู่ผู้หญิงกับบัวมาเนาะสาวสาวหมอกสาวมีอย่งางบัวมาคนก็เลยบไม่คนมานเนาะอ่าแต่ว่าดีมาดีกมาเยอะแต่ว่าเฮ้ยบอก่ไปก็ยากเนาะอ่าเลยชวนหมู่มาดียล ติดธุระอึดเนาะบอเชียนกับบอมาบอจิตกับบอมาเลยมาสองคนกับบอเวียด้วาโอ้ยเลี้ยวไปเลยเนาะมีผู้ใดจูงหรือเป่าเนี่ฮะยังอยู่เจ้าของยังไม่เจิมอยู่บอโมกล้าเขาเลี้ยวเฉยตาเนาะเห็นแต่ไดนคลิปอ้ย่าเราพี่น้องเลยเนาะบ้าบุกเบิกแล้วบาทนี่ยบ้าถ้าจะน้องบอได้ไปกี่อย่างบอจ้ว น้องบอลน้องเอ็ดคือว่าไปเป็นนักสืบอย่างเบลเพราะว่าน้นานอง,องคิดแล้วเลยจะพักพรออเออแต่กัตอนเช้าไปไมาอหมสรุปได้ได้ได้พักผ่อนจากสมุนงงอิงดาอิงดาเวลานอนเว้นแทบบ่มีเนาะกก็ตรงๆเลยพี่น้องเนาะเอ้านั้น,นมาหาปุีิมาหาแเมย์ยำให้ทายชวนกับแ้งกระเต๊กอ่ะอ่าไปนอนเลย <c ười> <c ười> <c ười> ตาโกนไปแล้วะตาโกนต่ดับมีพน่าเว้ยเอาเนาะอ่าตื่นแต่สามโมงมาจะอ่าบางมือก็สามโมงสี่โมงเนาะช่วงนี้มันแห้งหนาวบาดนี่ไปกีดยางมาห้าหกโมงอ่าจำคืออ่าแต่ก่อนอยังโมงมี่ปุระคู้จักนี่ก็ได้นอนอยู่บ่ได้นอนพักผ่อนบ่พักผ่อนอยู่ก,ยก,ก็ธรรมดาเป็นนี่หละเออธรรมดาเนาะ,<ม>ะ,ะอ่าอ่า อาเนาะเลยกอย่าว่าสั้นว่าีิเนาะเมื่อแล้วเมื่อนั้นเที่ยงกันบาทน่้น้องว่าว่าอ่าอยาว่าไอ้ว่าสั่นสิเนาะพอพอน้องนั่นอยู่คุกปะคุกเห็นบ่แต่ว่าตัวไอ้ว่าว่าพิษอ่าโบเมนอยู่ระคุกมันอยู่สวรรค์เห็นบ่เออเนาะทางสามีคนเราโอ้ยน้องคนเ่าถึกแล้วเจ้ายังไปเที่ยงเนี้ยว่า ว่าสิบวกน้องเพิ่นไปเฮ็ดเอาเป็นประจักษ์ครับว่าเดีอยอ่าเราขอโทษน้าเวลาอ่าคือว่ามันหลัก6กับหลัก26มันก็ต่างกันอยู่เนาะเอออ้อไปคืดจังได๋จังว่าอยู่อ่าๆแต่ว่าเฮือนนี่เฮ็ดเฮือนใหม่บ่เอเอเาเก่ามันนี่เนาะอืเฮ็ดงเดียวกับเฮือนน้องเอ็ดบ่นี่ยังบ่ฮู้ยังบ่ฮู้อื แมนแมนชุดนั้นเนาะดินเจ้าเนาะลงไปนี่แล้วก็ค้าสวนนี่ลงไปนี่ยังได้หลายหลังอยู่ดอกค้าค้าแดดนั่นแน่นอนทางนั้นกะนโอ้น้องเอสเพิ่์นโบยูพี่น้องเนาะไปหาน้องเอสเพิ่นก็ได้มา่ยังเด้บาทนี่ตัวโวดเยอะโอ้น้องสาวทางนี้เนาะเออลงเฮียนห้องกว่าใดเลยอินุบาล เงือบเงินกันเนาะทำไมลงนี <t rio> <t rio> ่พลิกขาดยังมุ่งหอดตลาดเชโปรดใช่ไหมนี่จะได้ยืมเกือบนี่ได้ก่อนมากัดเกือบก็ได้โอ้ยเนาะมันลีอวะไงแล้วว่าเปล่งนี่ไงแล้วเนาะบอได้เปลาชื่อนี่อ่าบอบอบอกิตบอท่วงไอ้ชื่อท่วงไอ้ชื่อท่วงอย่างบิึงไอ้ชื่อ ว่ามายังอ้ายมาหลุดนับแต่ประชังก็เรียบเนาะเช้าแล้วเว้ยผู้นมาเรื่อยๆกินแน่เพิ่งจะได้กินเยอะโอ้ยเนาะบอตาได้กินแล้วบ่ยังหรือว่ายังประชังได้กินแล้วได้กินแล้วอันนั่นได้กินแล้วก็เลยชวนมิจอแล้วพอแล้วอ่ามีแต่บัดบัดเมื่อให้ชิซึเราไม้ชอยเด้อยังอยู่บ่อนหอไม้หมดแล้ว่ยเนาะ พอจามีพันว่าอ่อนแทบคักกะหลีพันว่าว่าใคซื้อซอยอยู่จะมันยังหรือว่าน้ำหมู่บ้านพันธยังอยู่บนเนาะอาจจะยังเนาะอ่าองฝาก,ก,กาาจากเชฟปูนปิดม,มาลีโบ่ได้เนาะเัาล่างหลุดเฉยเนาะนี่เด้กผุนเนาะว่ายอกแก่มารีขอบใจขอบใจหัว <c oughs> ใส่หัววิชีฉูดหัวง่ายได้หมดแล้ว อ่าทำเชี่าว่ายังบม่ได้กินเขาผอกเขาเพนมันก็เกิ่ไปมักแตงนี่เมันว่ามันยังก็มันยังก็มักแดงเออแกนเนาะเออปอดแลนไวย้เนาะบลุมบลุมไปเออใช้เกาะน้องเจ้าพวกมันไปใช้เกาะเบิ่งเบิกงเนาะมีน้ำสบอยู่เดิพี่น้องเดินเจ้ามีตู้เย็นบ่ เออบิ oui, ben, ben. À, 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 nah, ้งบิ้อ่า i นี่ยไอเอามาห่างเนาะพอดีเอายางลงมาเอาของตอนเนาะให้กับทางน้องสาวน้องแพนเพื่อนจ้งเขาอาจารย์เพื่อนมาฮอตพอดีสวัสดีเด้อด้วด้วยฮ่าแม่แต่บ้านน้องไซโอจังไรยังยังยังมีไฟเนี่ยใช่อาจารย์อยู่พู มีมีมีไผ่ตอนนี้มาอะไรตอนลงมายังบ่มีไผ่หน่าตอนนี้น่าจะเป็นทั้งบ่าวบุญเด้อโด้อเด้ออย่างนนต้นอ่าๆเอาสิพากันไปใช่น่ะแม่แลนพลังเลยจะออกไปทางเด้อวิวิบบ่พาน้องไปรถไงายเออเออเออมามาอยู่เฮือนพี่ไหมอ่ามาอยู่เฮือนพี่อ่าเอาท่านตามสบายด้วยจานด้วยเด้อเด้อเดยอเด้อด้ bên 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 nó no, phi nồng no, nó no. à nó còn cọt chỉ đồng với u lèn đìn cho xeo nó bò đây nhàng biết đinh đinh thì má qua tìm nó đinh bọc luôn đằng đấy là phụ nát là phụ nát là trồng quay hay bao đó อ่เนาะจังได๋ก็ดีมุกดีใจนําเด้อเนาะคือว่าจังได๋เ้าเรื่องงบนี่มีมีพอบ่ล่ะบ่น้งผู้หยังเลยสิได้เฮือนใหม่ยังบ่ฮู้เลยอยู่บ่บ่ได้จักหยังนี่เนาะอ่าต้องถามมยาวแล้วเลนี่เนาะัามือไปกีดยางฮู้อยู่ฮะ กันถามเรื่องกีจยางขู่โยถามเรื่องเพื่อนนี่บุฮู่เลยเออมึนตืบแล้วมึนตืบเนาะอ่าๆๆอ้าว่ายเหาว่าหัวกันดอกน้องพี่น้องเนาะอ่าโอเคสุนอ้ายก็คือได้อ่ากับก่อนเนาะกัมมันนี่เลยบ่เลยคับไปหาบอนอยู่บนเท่าก่อนยังบ่ได้ห้องอยู่ห้องเช่าอยู่น้อยไปชั้นห้องชั้นยังถือกันได้เนาะอาบน้ำแล้วผ้ากันลิ่นกีดินบาดคักกันลีโอ้ย น้องเพ้นอาบเลยพ่อท่านนี่เนาะว่าแต่น้องเจ้าของของท่านอาบอ่าโอเคชาน้องเนาะโดยโดยสบายดีโดยโดยป่ะใส่พี่น้องเลยกลับได้เบาอยียดนี้เยกลับอ่าเมื่อหาบหน้าแบบนี้นะแบบค้ำแล้วน้องพี่น้องเนาะกะถือว่าเป็นรอบอ่าที่สองเนาะ มาทางเฮือนน้องเอ็ดพี่น้องเนี่ยแต่ว่าขึ้นมาเหนือนี้มาเลื่อยอยู่เนาะขึ้นมาทางเหนือมาเลื่อยอยู่เป็นรอบที่สองเปินมาเฮือนน้องเอ็ดเพิ่นอ่าเนากะมามโอนี้กะบสาเนาะห้องน้าห้องในพี่น้องใกล้สีจำเร็จแล้วละแต่ว่ามโอนี้แล้วแน่นอนมโอนี้เนาะเนาะสังเกตการพบมุกขอบใจละลายที่เขามาเบิ่งมาชมแล้วกับบุกคดขามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะถ่ายคลิปนี้กะขอกล่าวครัว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ๊ายบาย